ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง FlukeSerry แล้วนะคะ ก็คือวันนี้ฟลุกจะพาทุกคนนะคะไป ทำธุระ เรื่องเอาโน้ตบุ๊กไปทำลงโปรแกรมเนาะ แล้วก็เราจะไปเดินแวะสยามมาด้วย คือวันนี้ก็เลยทำเป็นคลิป vlog หนึ่งวันฟลุกสั้นๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าฟลุกรู้นะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเออหนึ่งเดือนฟลุกหายไปไหน ใช่ไหม สองเดือนเนี้ยที่ฟลุกหายไปอ่ะฟลุก ค่อนข้างงานยุ่งแล้วก็ติดธุระเยอะมากๆอีกแล้ว จริงๆเยอะธุระเยอะมากจริงๆก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้ทำคลิปหรือว่าลงคลิปเลยจริงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน ก็เนี่ยเดี๋ยวฟุกต้องเอาโน้ตบุ๊กตัวเนี้ย แบกไปเอ่อฟอร์จูนพระรามเก้านะคะ แล้วพอ เราไปฟอร์จูนเสร็จเราก็ต้องแบกไปสยามกันต่อนะทุกคนก็คือเดี๋ยวดูกันว่า มันจะลำบากขนาดไหนกันเชียว โน้ตบุ๊กแล้วก็กระเป๋าสองใบ โอ้โหทุกคนหลังจากไหมเนี่ย ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ ถึงเอ่อ เอ็ม อาร์ ที หลักสองนะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วบ่ายหนึ่งนะ ก็คือ นัดเพื่อนไว้ว่าเดี๋ยวเจอที่สยามตอนบ่ายสองแล้วทีนี้ ยังไม่ถึงพระรามเก้าเลยทุกคนเราจะเจอสยามกับเพื่อนตอนบ่ายสองทันไหมเนี่ย แล้วกว่าจากหลักสองจะไปถึงเอ่อ เอ่อพระรามเก้าอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ แล้วถึงเดินโอ้โห น่าจะไม่ทันน่าจะเลทเพื่อนแหละจะโดนด่าบอกยังไม่รู้เลยนะ เหมือนคนบ้าเลยเพราะว่า คนมองเพราะเนี่ยกระเป๋าใส่ของหนึ่ง กระเป๋าโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งก็คือแบบ สองใบอะพลุงพลังเหมือนอีเพิงเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้คือแบบถึงห้างฟอร์จูนแล้วแต่คือแบบ ไม่รู้ขึ้นยังไงอ่ะหาทางขึ้นไม่ถูกแน่เลยอ่ะ จะหลงไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อมก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างนอกแล้วกันเนาะก็คือด้วยความที่ไม่รู้ไงก็คือเอากระเป๋าโน้ตบุ๊กมาด้วยใช่ไหมทุกคนก็คือใบเนี้ย เขาบอกว่า เออเดี๋ยวต้องทำเรื่องนะคะเอาเครื่องไว้สักสามถึงห้าวันทำการ ก็เลยได้ใบมาเพื่อที่จะบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยมารับของในวันอีกวันหนึ่งแล้วคราวนี้ด้วยความที่ไม่รู้ <laughs> ก็เลยกระเป๋ามาถ้ารู้อย่างนี้เอาโน้ตบุ๊กมาอย่างเดียวแหละไม่แบกมาหรอกกระเป๋าอะ <laughs> สองใบเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เลยเหมือนอีป้าหอบฟางทุกคนตอนนี้คือฟุกมาถึงเออ สยามแล้วนะโทรบอกเพื่อนก่อนว่าเออถึงสยามแล้วนะแล้วก็ ลงที่สถานี เอาจริงๆคือนัดเพื่อนไว้ตั้งแต่บ่ายสองอะทุกคนตอนนี้คือบ่ายสองสามสิบเจ็ด ก็คือเพื่อนน่าจะด่าแล้วว่าแบบเอ้ยทำไมช้าจังอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองโทรหาเพื่อนก่อน <laughs> ฮัลโหลอยู่ไหนอะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวขอสั่งโคเตะก่อนแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนตอนแรกคือว่าเมื่อกี้ คือจะสั่งโคเตะแหละแต่ว่าพูดว่า รออยู่ตรงร้านข้าวฟูจุกุอะไรเนี่ยก็คือเอองั้นยังไม่สั่งดีกว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาสั่งทีหลัง <laughs> ตอนนี้คือเดี๋ยวลงหาเพื่อนนะทุกคนเพราะว่าเพื่อนอยู่เออสยามเซ็นเตอร์พอยต์แล้วฟุกอยู่สยามสแควร์ แต่ต้องข้ามตึกไปหาอีกนี่ไงเพื่อนเพื่อนฟุกนั่นแหละ ฮัลโหล late ไปเกือบชั่วโมงไม่เป็นไรหรอกเนาะ คนว่าด้วยเรื่องที่แบบ เพื่อนชวนกินข้าวนะคะทุกคน โอ้ ยิงเหรอ ยิง หัวแรกๆเลยนี่เรามากินข้าวที่อะไรวะร้านชื่ออะไรนะฟูจุกุฟูจุโกะโฟโฟฟูจุกุเออเออโฟจุกุอะไรสักอย่างนั่นแหละ
สวัสดีครับ Hi ฝากติดตามในช่อง YouTube ของ อีมะเขือนี้ด้วยนะ
ข้าวมาแล้วนะคะทุกคนที่กินกันวันนี้แล้วก็ ทำอะไรน่ะ ก็คือเดี๋ยวฟุกขอตัวไปทานข้าวก่อนนะทุกคนเราเจอกันข้างนอกดีกว่าเนอะเพราะว่าถ้าถ้าจะถ่ายตอนกินด้วยคือน่าจะอุบาทนะดู คนตอนนี้ก็คือแบบเรากินกันเสร็จเรียบร้อยนะก็กำลังจะไปซื้อ โคอิเตะเฮ้ยไปไหนคนก็คือ ตอนเนี้ยสั่งแล้วนะกิน ก็คือเดี๋ยวเรารับชานมโคอิเตะแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไปอีกนิดนึงแล้วก็กลับ ไปเดอะมอลล์บางแคนะทุกคนก็คือไปห้างแถวบ้านเพราะว่า น่าจะใกล้บ้านสุดแล้วก็คือเดี๋ยวอยู่แถวนั้นก่อนแล้วก็ค่อยกลับ บ้านจริงๆ ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้ฟุกก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเป็นเวลาประมาณ หกโมงกว่าเนาะก็ที่ถึงบ้านแล้วแต่ก็บอกว่า คือก่อนก่อนจะมาถึงบ้านก็คือฝนตกฟุกก็เลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือคลิปนี้ได้เป็นคลิปที่แบบสเปซสปะแล้วก็เละเทะน่าดูเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะถ้าคลิปนี้แย่ก็ต้องขอโทษนะที่นี้ด้วยนะคะขอโทษอีกแล้วเนาะคือขอโทษหลายคลิปเหลือเกินก็รู้สึกแบบผิดจริงๆ <laughs> แต่จริงๆฟุกที่ต้องลงเพราะอันเนี้ยที่ต้องลงเพราะว่ามันจะ ได้มีคลิปลงช่องเนาะเพราะคลิปแบบ นี่ยังหายไปประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ลงก็คือล้างเลย <laughs> ก็เลยต้องตัดสินใจ เอาคลิปนี้ลงนะคะตอนแรกก็จะไม่เอาลงหรอก ก็เนี่ยแหละฮะฟุกก็ได้ไปเอ่อเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อมแล้วก็ไป สยามกับเพื่อนเดินเล่นแป๊บนึงแล้วก็กลับบ้านจริงๆวันนี้คือตอนแรกคิดว่าน่าจะได้ถ่ายเยอะแต่พอเอาจริงๆก็ แทบไม่ได้ถ่ายเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ ไอ้ที่คิดบอกดื้อถ่ายเยอะแล้วทำไมไม่เยอะก็ก็งงเนาะ ก็เอาเป็นว่า ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะไปละบ๊ายบาย